สวัสดีครับทุกคน ก็จะพามาชมบรรยากาศ รอบๆบ้านวังหินโตนนะครับ ลานกลางเต็นท์ริมลำธารนะครับ พร้อมบ้านพัก มีให้บริการ บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบดีครับ นั่งฟังเสียงน้ำไหล ตอนนี้ผมก็ ลงมานั่งอยู่ในลำธารนะครับ ลงมานั่งจนหมาเห่าเลยครับ ต้องรีบขึ้นก่อนนะครับ พอดีหมาเห็นแสงไฟหมาเลยเห่า ก็จะมีแฉะนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากฝนตกเมื่อตอนเย็น ชุ่มฉ่ำกันเลยครับ นี่ก็แสงไฟมาจากบ้านพักนะครับ ผมพาเดินรอบๆนะครับ ที่ร้านก็มีศาลามีโต๊ะให้นั่งนะครับ บรรยากาศเงียบมากครับเหมาลาน มีไฟลาว เปิดตลอดแนวนะครับ เพิ่มความสว่างครับ เราใช้ไฟตัวเองแค่2ดวงนะครับ เพราะว่าทางลานไฟสว่างมาก ชิวๆไปครับ คืนนี้ นอนเหมาลานคนเดียว นี่ก็บรรยากาศยามเช้าหลังฝนตกนะครับ ก็มีหมอกเยอะพอสมควรนะครับ ฝนตกแรงน้ำจะออกแดงๆหน่อยนะครับ เพราะน้ำไหลลงมาจากเขาครับ ดูหมอกครับ ขึ้นหนาเลย บรรยากาศสวยงามมากครับ มองเห็นหมอกทั่วบริเวณทิวเขาเลยนะครับ ฝากร้านเล็กๆบ้านวังหินโตนไว้ด้วยนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจจะมาก็ทักไปที่เพจบ้านวังหินโตนได้เลยครับ เจ้าของร้านเป็นกันเองมากครับ ค่ากางเต็นท์คนละ120 บาทนะครับ มีไฟพร้อมไว้บริการนะครับ ใครชอบก็ฝากติดตาม คลิปต่อไปด้วยนะครับ